สวัสดีครับ สวัสดีโซเชียลแคมวันนี้จะมารีวิวบอร์ดกึ่งสำเร็จนะครับ กึ่งสำเร็จ PA หกร้อย นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ วงจรครบหมดสำเร็จในนี้นะครับ เอาไปก็ลูกค้าไปใส่ ที อาร์ output ใส่ C นะครับ แล้วก็ต่อหม้อแปลงใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ ตัวนี้เป็นวงจรยามาฮ่านะครับ เสียงสุดยอดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สวยหรูดูดีครับ แบบสำเร็จครับ ต่อง่ายมากนะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่บอร์ดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บอร์ดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ L ผมจะใส่ให้นะครับ แต่อันนี้ช่างอามพันไว้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เหลือใส่ L นะครับ ลูกค้าแค่ไปใส่ C ภาคจ่ายไฟ แล้วก็ใส่ ที อาร์ output ติด heatsink นะครับ แค่นี้ครับใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ขึ้นงานไว้นะครับ รอส่งลูกค้านะครับ ออเดอร์มาแล้วนะครับ แต่ทำไม่ทันนะครับ ช่างอามติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ลูกค้าก็เร่ง มีแต่คนด่วนกับด่วน สุดยอดอยู่แล้วครับ วงจรยามาฮ่าครับ เสียงไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยแล้วกันนะครับ G-Tech Channel นะครับ จัดไปครับ จัดไป